ดูจวดได้จวดจวดอะไร
เนี่ยไอ้ไอ้ตัวไม่อยากดู
ตลกเล่นหน้าก็จวด
ไอ้ตัวไม่อยากดู
มันเล่นหน้ามันเล่นหน้าจวดอะ
อ่ะตัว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 มาตัวมา เซ็งขอดูหน้าเซ็งเฮ้ยยังยัง
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยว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 ก่อนสามารถทำทำหน้าเซ็ง
ทำหน้า
หลอนหน้าหลอนหน้าหลอน
เนี่ยหน้าเนี้ยหลอนแล้วตรงนี้
อ่ะทำมาเซ็ง
ทำหน้า
ครับผม
ทำหน้าเซ็งทำหน้าเซ็ง ทำหน้าหงอย
กูเซ็งน่ารักกว่ามึงอะ
มันนี่หงอย ทำหน้าโกรธ ทำหน้าบีบเลย
อย่าอำน้องเลิกแล้ว
หัวหน้าอำลูกน้องตัดค่าตัวสองร้อยโอ้
ครับผม
พระเอกคู่ขวัญอำรองหัวหน้าออกไปเลย
เฮ้ย
ใครแต่งตั้งให้มึง
กูเห็นตำแหน่งมันว่าง
มึงไปถอดแหวน
อ่ะขอดูหน้าเซ็งหน่อยครับหน้าเซ็ง
หน้าเซ็ง
ทำหน้าเซ็ง
ปากด้วยเลยปากด้วย
ดูแบบพี่เอพี่เอครับ ทำหน้าเซ็ง แบบแบบเขาที่
เฮ้ยพี่จอยพี่จอยบ้า
หัวหน้าครับหัวหน้าครับหัวหน้า
หัวหน้า หัวหน้าจะสมัครคนแรกเลยนะ
พี่จอร์จ
ไม่เป็นไร
ทำหน้าเซ็ง
มึงเป็นหัวหน้าเมื่อไหร่กูเบิกตังค์มึงเลย
ไม่ทันกูหรอก
ผมก็กลัวตรงนี้แหละพี่ ทำหน้าเซ็ง เซ็งสุดๆทำหน้ามัน
ไอ้เหี้ยก็ปีเสาไฟฟ้าพอดีอะ
เดี๋ยวเสียว
ทำได้แล้วก็คนปีนเสาไฟฟ้า
มัน ต้องบอกด้วย
คนละมันได้แล้วแหละ
มันมีมันสองประเภท
มันนะพี่เอพี่เอทำหน้ามันนี่เลยพี่ ทำหน้ามันอย่างเงี้ยพี่
เฮ้ยเวลามึงมามันทำอย่างนี้เหรอ
เอ๊ะทำน้ำมันหน้า
นี่มันนี่มึงมันหรือมึงกลางค้างอะ
หน้าเซ็งหน้าเซ็ง
เฮ้ยพี่บอย
หน้าเซ็ง
เอลองทำหน้ามันดิฮะอุ้ยหนังปากติดคางเลยพี่
ในทำหน้าหน้าเซ็งหน้าเซ็งหน้าเซ็ง หน้ามัน หน้าเซ็งหน้ามันหน้ามึง
อ่ะจดมาจดมาอ่ะ
ทำหน้าเซ็ง ทำหน้ามันพร้อมนะพี่เซ็งเซ็งเซ็งบวกกับเซ็งเซ็งเซ็งมันมันมันบวกกับมันมันมันเซ็งแล้วก็มันมันแล้วก็เซ็งเซ็งแล้วก็มันแล้วก็มันแล้วก็เซ็ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้โจทย์อยู่กลางเจนอยู่นี่เอมานี่สามคนพร้อมกัน
เฮ้ยโจโจ้คนโจโจ้คนโจโจ้โจ
เออโจโจ้อีกคนนึงอ่ะ
พี่โจพี่โจพี่โจมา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 ที่พี่โจเนี่ยทำทำทำ
โจ้ไหนต้องทำหน้าน้ำมันหมดดิ
เออพี่พี่โจพี่โจ
ทำทำหน้าเซ็งหน้ามันแต่กูยังสงสัยว่าไอ้เหี้ยหน้าละมันเซ็ง
หน้าเซ็ง
โจ โจเราเจ๊เราทำหน้าเซ็งหน้าเซ็ง
อะไร
หน้าเซ็ง
ทำทำ
หน้าเซ็ง
ทำหน้าเซ็งทำหน้าเซ็ง
หน้าเซ็ง หน้ามัน
ไหนก็ถอดวิกเลยยันหมู
บอสโธ่
อุ้ยยังจังออกพี่บอย
เออมันเป็นหัวหน้าเมื่อไหร่กูออกเมื่อนั้นแหละ
ไอ้ไอ้หัวหน้าคนนี้ทานลูกน้อง
ทำหน้า
บาส
จับติดมือ
อ่า
เด็กดึงมาให้กูตั้งหลักเลยแล้ว
อ่ะ
ทำทำทำหน้าเซ็ง หน้าเซ็งหน้ามัน หน้าเซ็ง ทำหน้าเฮียเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่เอ้ย
โอ้ยเหี้ยอยู่แล้ว
เออ
ทำทำทำหน้าอะไรนะทำหน้าอะไรนะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ไม่ต้องทำไปเลย